โอ้ยทำไมวันนี้มันหนาวอย่างนี้เนี่ย โอ้ยหนาวจริงๆเลยอะโอ้ หิมะ หิมะตก อุ้ยลืมสวัสดีเด็กๆไปเลย สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆเห็นหิมะไหมคะ หิมะตกแสดงว่าตอนนี้เป็นฤดู หนาวใช่แล้วล่ะค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฤดูหนาวกันนะคะ จากที่เมื่อวานคุณครูหมูสอนไปแล้วว่าฤดูหนาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า อะไรคะ winter พูดตามครูหมูค่ะ winter ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่หน้าหนาว แต่เอ๊ะ หนาวแบบนี้ครูหมูควรจะแต่งตัวยังไงดีคะ เด็กๆลองมาช่วยครูหมูคิดซิแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการแต่งตัวในฤดูหนาว ครูหมูมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ ว่าเสื้อผ้าต่อไปเนี่ยที่คุณครูหมูให้มาเนี่ยมันเหมาะสมกับฤดูหนาวหรือเปล่า เริ่มเลยนะคะ กางเกงขาสั้นให้เวลาคิด2วินาทีค่ะ1 2หมดเวลาค่ะ เหมาะไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เหมาะ ต่อไปเสื้อแขนสั้น เด็กๆคิดว่าเหมาะไหมคะ หมดเวลาคิดแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เสื้อแขนสั้นก็ไม่เหมาะกับฤดูหนาวนะคะ เอ๊ะแล้วครูหมูเนี่ยจะแต่งตัวยังไงดีนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูหมูจะมาแนะนำเสื้อผ้าที่ใช้ในหน้าหนาว แล้วก็จะมาบอกว่าเราควรจะสวมใส่อะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราควรจะใส่อะไรดีนะ เดี๋ยวหลับตานะคะ ลืมตาขึ้นมาเนี่ย เด็กๆจะเห็นครูหมูเลยว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไร นับ 1 2 3 ปิ๊ง ใช่แล้วค่ะ ตัวแรกที่ครูหมูใส่นะคะ เขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sweater พูดตามครูหมูอีกหนึ่งรอบค่ะ sweater เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่าชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร เดี๋ยวลองช่วยกันทายนะ ว่าของครูหมูกับของเด็กๆเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่า เอาละค่ะ เดี๋ยวครูหมูจะเสกเวทมนต์แล้วนะ 1 2 3 ปิ๊ง ใช่แล้วค่ะ ชิ้นต่อไปเนี่ยเด็กๆอาจจะเคยคุ้นกันนะคะ มันคือผ้าพันคอนั่นเองค่ะเด็กๆ มันจะช่วยให้ความอบอุ่นกับคอของเด็กๆนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า scarf พูดตามครูอีกหนึ่งรอบค่ะ scarf โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ครูหมูว่ามันยังมีอะไรอีกนะ เอาล่ะ หลับตาเดี๋ยวลืมตาขึ้นมาเนี่ยจะได้เห็นอีกแล้วนะคะนับ 1 2 3 เทมใช่แล้วค่ะ สีออกเขียวๆเหลืองๆอันนี้นะคะ เราเรียกว่าหมวกค่ะ หรือเด็กๆอาจจะเคยเห็นว่ามันจะเป็นหมวกไหมพรมนะคะ จะมีความหนานะคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีศีรษะที่อบอุ่นเวลาใส่นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีหลายคำมากเลยค่ะ แต่แบบนี้นะคะเราจะเรียกว่า beanie พูดอีกหนึ่งรอบค่ะ beanie นะคะ หมวกแบบนี้เรียกว่า beanie นะคะ เอาล่ะ แต่รู้สึกว่ามันจะยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ขาดไปไม่ได้เลย เอ๊ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วก็ช่วยกันนับค่ะ one two three เทมใช่แล้วค่ะ อย่างสุดท้ายที่วันนี้ครูเอามาให้ดูนะคะ นั่นก็คือถุงมือนั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆหนาวเนี่ยเวลาใส่ถุงมือนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นมือค่ะ แต่ถุงมือนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยประเทศของเราเนี่ยจะไม่ค่อยหนาวมากขนาดนั้นนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นต่างประเทศที่นิยมใส่ถุงมือกันค่ะอ่ะ เรามาดูความหมายของถุงมือเป็นภาษาอังกฤษกันก่อนดีกว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า glove พูดตามหนึ่งรอบค่ะ glove เก่งมากเลย ตบมือให้เด็กๆดัง ๆ เลยค่ะสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้นะคะอ่ะเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยเสื้อกันหนาวภาษาอังกฤษเรียกว่า sweater นะคะผ้าพันคอเราเรียกว่า อะไรคะ scarf เก่งมาก หมวก beanie และถุงมือคือ glove นอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องแต่งกายอื่นๆอีกที่ครูหมูเอามาให้เด็กๆดูนะคะ แต่จะเป็นภาพนะคะ เอามาให้เด็กๆดู ถ้าอยากดูแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนนั่งตัวตรง แล้วก็ตั้งใจดูนะคะ ว่าต่อไปนี่จะมีอะไรอีกบ้าง แล้วค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่านอกเหนือจากเสื้อผ้าที่ครูหมูใส่แล้วเนี่ย มันยังมีอะไรอีกบ้างนะคะ ในเสื้อผ้าในฤดูหนาวเนี่ย อันแรกเลยเด็กๆ คงจะคุ้นกันเป็นอย่างดี ใช่แล้วค่ะ มันก็คือเสื้อกันหนาวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าการเรียกเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่า jacket อ่ะพูดตามครูหมูอีกหนึ่งรอบค่ะ jacket เห็นไหมคะว่าเสื้อเนี่ยแขนยาวเหมือนกันเลย เสื้อตัวต่อไปนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวอีกเหมือนกันค่ะเด็กๆ แต่ว่าชื่อเรียกเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เราเรียกว่า hoodie hoodie เอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกว่า hoodie ล่ะ ก็เพราะว่ามันมี hood อยู่ข้างหลังไงคะ แต่ว่ากันหนาวได้เหมือนกันนะ ต่อไป คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะคะ เราเอาไว้ใส่ทุกวันเวลามาโรงเรียนเลยนะคะ แถมยังช่วยให้ความอบอุ่นกับเท้าของเราได้อีกด้วย นั่นก็คือถุงเท้านั่นเองนะคะ ถุงเท้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า socks socks สังเกตนะคะเด็กๆว่ามันเติม s ด้วย เพราะว่าถุงเท้ามันมีสองข้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อมีถุงเท้าแล้วก็ต้องมีรองเท้าค่ะ รองเท้าอันนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยคนต่างชาตินิยมใส่มากเพราะว่าที่นู่นเนี่ยอากาศหนาวมากเลยค่ะ นั่นก็คือรองเท้าบูทนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่ารองเท้าบูทคุณครูหมูก็ออกเสียง S ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารองเท้ามีกี่ข้างคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ รองเท้าต้องมีสองข้าง เราต้องใส่รองเท้าสองข้างนะคะ และสุดท้ายเลย นั่นก็คือกางเกงขายาวนั่นเองค่ะ กางเกงขายาวนะคะ เหมาะสำหรับใส่ในฤดูหนาวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ขาของเราเนี่ยอบอุ่นค่ะ กางเกงขายาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pants pants เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้จักเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวกันแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูเนี่ยจะมาพาเด็กๆออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เวลาหน้าหนาวเนี่ยเด็กๆจะได้ไม่หนาวเกินไปค่ะ หนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแล้วมันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะได้หายหนาวเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆ ได้เต้นพร้อมคุณครูไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราออกกำลังกายนะคะ นิดหน่อยก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วล่ะค่ะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ เดี๋ยวคุณครูขอไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้หนาวมากเลย บ๊ายบาย